พอใหญ่นะ
เออวันนั้นละเออวันนั้นละ
ยกเพิ่งมีเฮอโบ่งค่ะ
โอ้ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่กำลังติดตามและรับชม บรรยากาศตอนบ่ายวันนี้ก็สิได้พาเดี๋ยวขึ้นป่านะทีมงานเฮากันวันนี้นะ ทีมงานเฮากับผู้เก่าผู้ใหม่ได้ซับซ้อนกันไปนะซับซับเดี๋ยวไป โอ้เก็บเครื่องเก็บของมาแซ่ๆแล้วนี่
เอาอืม
ตอนนี้ทีมงานเฮาเก็บเครื่องขึ้นรถแล้วไปที่เอ็มฮ้อยแล้ววันนี้นะ
ไปนะชาติได้ โอ้ยผมมือได้
สิได้พาเดี๋ยวเดินทางแล้ววันนี้ เอ้ส่วนพ่อบ้านมันลุงพ่อน้ำซาเพิ่นก็สิ ขี่รถจักรไปบ่มื้อนี้นะ
เราจักไปก่อนนะ
อ่ารถจักรไปก่อนบ่
ทานทา
เออ
ไปแล้วกับผู้เปนอนทา
เอออย่าไปหากินท่า
เออเอากินเขามีแล้วมามาแต่ง
<laughs> อย่าเชื่อมองท่า
อันกินฉุกเฉิน
เออฉุกเฉินมาแต่งบ่
โอ้มาแต่ง
เออโอเคโอเคจ้ะ
เออมาแต่งดอก
เออ เอาวันนี้เดินทางเดินทางไป ยังทีมงานนะผู้นึงนะยังบาวาดเพิ่นเด้ ไปโซนบาวาดอยู่เฮิรนเพิ่นแล้ววันนี้นะ โอ้ผู้สาวงามก็ไปได้มื้อนี้ได้สาวนางเอกก็ไป เออนางเอกสาวเดือนเพ็ญไปวันนี้นะฝนตกมาจากดอก
อืมเดี๋ยวพอ
บ่
ตั้งคำทางนะ
แม่นแม่นฝนละตกมื้อนี้นะ
โอ้ย
<laughs>
แม่นโต๊ะก็หอน
อ่ะวันนี้ทีมงานก็ขึ้นรถขึ้นล่างเรียบร้อยพี่น้องวันนี้เดินทางแล้ววันนี้นะ
แม่เฮ้ยจะเข้าเลยค่ะ ฮะ
เนี่ยหัวหน้าปลาซิวคือเก้าโซเฟอร์รถ
เข้าเลย ไม่ค่ะ
เนี่ย
เหลือวะเขา
ทีมงานทำมาฮอต
บ่
ประมาณเคยจะฮอตบ้านกระต้องพี่น้องเอ้ย
จักขึ้น
รีน็อตรถใหม่นะ
ว้าว
รถไถใหม่ทางหัวหน้าปลาซิวกับบาวาดเพิ่นกำลังหันอยู่
สปามันถือยาวไป
เดี๋ยวกินเพื่อก็ตายก็ตายนะ
โกยขี้ลาย
โอ้ยขี้ลาย
ขี้ได้คือคนเฮออะไรนะ
ว่า ขี้ลายแซ่บนะหันหวานนะไหน
หวานอยู่หวานอยู่เลอะแห้วจำมีเลย
ขี้
ทีมงานเขาก็หน้าเมาก็ตุกตอนล่ะ เหม็นเมาแป้งนะพี่น้องไอ้เมาขี้ฝุ่น
พุ่น พุ่นลาย
เบิ่งนี่
อ่าเสื้อ เสื้อเป็นเสื้อแลละ
เชื่อขากำเชื่อกำ
แบบฝุ่นในสองต้น
ตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องไอ้ทีมงานเขาหันนอกรถกันเดินทางต่อ ลงหอมโอ้ยขี้ฝุ่นนะยามนี่นะ ยามฝนมาขี้ตมพี่น้อง ยามแรงขี้ฝุ่นเฮ้ยเลขสามบ่ <laughs> เลขสามจะผมปีวแล้วแหละ มานี่ทีมงานแล้วก็พอดีซึ่งเก็บมันกระบอกเสื้อกราฟนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพ่อแล้ววันนี้ก็สิเดินทางต่ออีกวันนี้นะ พอแล้วว่ามันกระบอกนะ ได้แล้วว่า เออ เดินทางต่อวันนี้
แม่นเขามือละ
นี่ครับพ่อ
ฮะ
แม่นเขามือละ
เออผมเออ
เขามาเมื่อเลยจ้ะ
มานี่
โอ
มานี่
้
ไปได้ครับประมงเก้าพอแล้ว
เออมองเก้าเนาะ
เก้าพอแล้ว
มึงเก่าเจ้าเดิมหาค่อยไปจักมึงเก่าฮะ
พักอยู่แถวหัวเตยปุ๊บมืออื่นหัวยางมือได้
เออเออเออ
ปะปะปะ
เอา ปรึกษาเดี๋ยวนิดนึงก่อนไปก้อนนี่พี่น้องเอ้ย
ไปไปนอนสิเลยตื่น
เออค่าอะไรพี่น้อง นี่ตอนนี้ทีมงานเฮามาก็คือจะฮอดบนพักเศร้าแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าทางก็ยากลำบากพอสมควรอยู่เด้ ถือว่าเฮากายมาด่านซาดพี่นะ เอ่อเพิ่นสิหัวหน้าภาษีเพิ่นสิพาไปพักเศร้าอยู่บ่เลยดอกมื้อนี้ค่อยกับวิฮูจักทางนี้ เอ้อทางเหนืออ่างปรากฏว่างนี้นะ นี่ อาวาสกำลังขับรถไถลงไป ทางพระบ้านดองเพิ่นไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยรถจักรเพิ่นไปก่อนแล้ว ตอนนี้ทีมงานเราสำรวจเบิ่งทางสิลงไปพักเศร้าก่อนพี่น้อง นอนพักเศร้า เอ้ยพอบานเพิ่นลงสำรวจก่อนเลย
นอนอยู่นี่ก็ได้มันถึง
พอดีค่ำเลยตะเว้นตกดินเลยมาฮอดบ่อนพักเศร้ากับพี่น้องเอ้ยขนาดเลยนะ รอบนี้นะ ที่ว่ารถไถยังจอดอยู่เทิงอยู่พี่น้องเอ้ยลงมาสำรวจเบิ่งทางสิเอารถไถลงไปนะ มันสิมีบ่อนนอนผู้ผู้นอนอยู่รถไถก็มีนะก็มันนี้นะ นะถือว่าทีมงานเราก็หาบ่อนพักเช้าได้เรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถอยรถมาปะอยู่เทิงนี้นะเฮาสิได้ลงมานอนอยู่ แคมป์ห้วยนี่นะเพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับมันคือน้ำพี่น้องเอ้ยเออยังเจรจาได้อยู่เดี๋ยวนี้เนาะ
บ่
เจรจาได้ยันเป็นวัด
สำคัญได้สำคัญที่เฮาน้ำไก่นี่
เออน้ำไก่เนี่ยมันให้กินอยู่นี่จังหวะมื้อเช้านะ ให้กินอยู่นี่
ก้อนเดียวนั่นแหละบอก เรียบร้อยแล้วบ่สรุปได้ละ
ได้ละ
อ่าโอเค โอเคตกลงบ่
โอเค
มาเลยวันนี้
วันนี้
บอนนี้
เออโอเคซะเอา
ลดลงมากอะ
พอเดี๋ยวหาหนเคิงมาลงมาบ่นี่ ทีมงานครับเดี๋ยวทางทางถอยรถลงมาปะนี่พี่น้องแล้วขนเคิงลงแคมห้วยนี่ หลังจากที่มาฮอดแล้วก็มืดตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าหาบ่อนพักเศร้าหาบ่อนพักเศร้าแล้วแล้วก็ค่ำเติบละ วันนี้ค่อยก็สิได้หาเสื้อม่องก็พี่น้องเอ้ย นี่ ม่องค่อยก็สองด่างนะ <laughs> เอาว่าสิมาน เสื้อสิเสื้อแถวตื้นนะเพราะว่าม่องค่อยมันมีเลิกไปเลยม่องตื้นนะ มืดแล้วพี่น้องเอ้ย ม่องก็ได้ไต้โคมเสื้อเลยรอบนี้นะ ว้าตัวน้ำก็เย็นบ่นี่ นี่พี่น้องเอ้ย ถือว่าทีมงานครับไปเสื้อมองแล้วก็ เสื้อเลาะเขนอเลาะการนี่พร้อมโอ้ได้ประคอตัวใหญ่เอาหน้ายิงเอาเลย ว่าบอกว่าเป็นกลุ่มป้ามาบ่ธรรมดาอี เพื่อจะได้ประคอใหญ่เด้ปลากับปลาน้อยก็ได้หลายตัวเติบได้ ได้กระถางอีกพี่น้องเอ้ย กระถางอีกตัวนึง วันนี้เราสิได้เมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บนพักเช้าพุ่นละวันนี้นะ นี่วันนี้คอยก็สิได้ ย่างกลับเมื่อบ่อนก็พี่น้องเอ้ย เมื่อสมทบกับทีมงานหาเฮ็ดอยู่โคกินกันวันนี้ โอ้อยู่เตอร์พุ่นละ นี่คอยกับมาฮอดทีมงานแล้วพี่น้องเอ้ย พอเดียวพ่อบอกวาดครับหัวหน้าประซิว เพิ่มปันทุนก่อนละ
อยู่ขาวแห้ง
โอ้เจ้าไปกินบ่ต้มปลาลงค่อยนะ
ไม่ได้กินข้าวตะเวนนี่
อ้าวกินข้าวตะเวนนี่โลด ค่อยถ้ากินต้มปลาข้อใหญ่นะค่อย
เฮ็ดเอาเลยได้ปลาคอแล้วย่าบ่รู้ไหมนะ
โอ้ทีมงานเขาต้มหน่อไม้นะหน่อไม้มาแต่บ้าน
มาตะบ้านมาตะถงจ้ะ
นาถง อ่ะบอกว่ามันปงอ่ะ อย่า โอ้ ต้มหน่อไม้ซุปหน่อไม้อีกแบบนี้นะ
อะไร
เบิ้งซิมมึงดู
สู้ชิมเลย
ชิมคำสิพัน
อืม
คำสิพันด้วยจันปันด้วย
หน่อไม้ หน่อไม้สะเพ็นไปหาบ่
โอ้โห อัน
หืม
มีมีรสชาตินะ
มันจะจางจางจาง คือมันหลาย
บ่หลาย
เดี๋ยวยังได้เสิร์ฟไปเลยต้มแต่เช้า
อ้าวคำต้ม
เอ้ย
ท่านได้ชุบ
ต้มซื่อบ่นี่นะ
เออต้มมันจืดเจ้าก้อน
อ้าว
อ๋
อย่างชุบ
เสียบเสียบ
อ
โตไปชิม
เออต้องมันจืดชื่อแต่ว่าชิม
มันมันจืดบ่บ่จังจังซุปนะ
โย่ว่าเนี่ยมันละ
โอ้ย
โอ้ยมาล่ายังไม่เจอกับ
มาปั่นเป็นชิมเป็นเบ้ามาลาตาเรื่อง
คันได้ คันได้น้ำยา
โย
มิลาตา
นางนั่น
คือว่ามาลาอยู่ซะ
ต้มจะน้ำยานางมาอีเนาะ
เอ
ต้มโชว์จะเพิ่มไปเลยนี่แหละ
อ แต่ว่าต้มต้มจืดแล้วไปซุปบัดนี้เนาะ
ไอ้เฮาปรุงเลยแล้วแบบ
โอ้กินกับแจ่วครับเลย
พอมีก็ไหม
อืม
พอมีก็ไหม
เบิ่งหน่อยฮะชิเด้อ
เพื่อไข่อยู่นี่ฉัน
สะสอนซุปหน่อไม้พี่น้องเอ้ยหากะเซอเซอบ่ได้เกิดเป็นโน่
ยังไม่ได้ จะเป็นโน่ยังได้ซุปได้นี่นะจะไป
จงเขากินเนี่ยค่ะ
ยังได้ซุปบ่
ค้างนะ จะไปค้างเฉยไทย
ค้างกันนี่บ่นี่นะ
เยอะเยอะเฮ้อะน้ำปลาแดะหวานน้ำปลาแดะ
เออเซอเกิดเซอเป็นโน่เซอน้ำปลาแดะละไปค้างอีเนาะ
เดี๋ยวคันมันมีอันจะนางซื้อต้มจะน้ำจะนางอีน่ะแซ่บเลย
นี่น้ำในนางซะอี
อืม
อันมันเขียวๆนั่นนะบ่
แมน
อ๋อบ่กินกับผักขะยาแซ่บได้
นั่นล่ะ
เออผักขะยา
เรือพักขยา
ชมเนาะพักขยา
เออ
พาเซ่พักขยา
เรือพักขยา
ผักขะยาพาเซ่บ่
พาเซ่
เรือพักขยา
ผักขะยา
พักขยานาง นักจานเด้
เออ
อืม
งง
มันน้องเดิน
งงมาก
หลังจากต้มน้ำไม้จืดก็มานึ่งข้าวต่ออีทีมงานแล้วกันเนาะ โอ้โธ่เสื้อข้าวเย็นนี่
เฮ็ด
กึบ
นี่ เป็นกระซ้ำพร้อม
ไปบ้าน
เป็นฝ้าปิดโม่ยพร้อมไผ่โม่ยพร้อม
กลางเต็นท์นี่
คอยนะยอมห้ามว่าคนสลิกโม่สิเป็นเลย
อ๋อมันเป็นเนาะ
ห้ามวิเคยนึ่งโม่สลิกนะ
เอา
นี่
สลิก
สุกแล้ว
โคสลิก เวลาสูครั้งนึงกับสลิกครั้งนึง
เอาไม่ชุกไว้อยู่
โอ
เรียบ
แล้ว
้ตบแห้ง
ร้อย
บ่บ่
ได้อยู่นะได้
คำไม่ได้แม่เกมนะ
เอา
โอ้นางเฝ้า
กินนี่มันจะล้มมันก็เลยตอนนี้
ยีนอนบ่
ยีนอนน้ำพร้อม
นางเฝ้ามวยเข้าเลยเนาะจังหวะนางเฝ้าแต่ละคนบ่
คือว่าจะไปกั้นป่า
มีนา
ธรรมดา
มีนาอยู่พี่นาน
เดี๋ยวเพ่นไปเชลละเมอแล้วจะเพ่นนะ
เมื่อละ
เนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงวะ
ลุงโคกมือ
หลังจากหม้อนึ่งข้าวเฮา สุกแล้วก็ไปใส่ข้าวแล้วก็ใส่หม้อนี่ขึ้นต่ออีกบัดนี้นะ
กองต้นทุน
หม้อ ซุปหน่อไม้บ่บัดนี้ซุปหน่อไม้เด้ โอ้เมนูเฮามื้อนี้ สะสอนได้เป็น
เบิ่งค่อยเสื้อน้ำก่อน
เป็นเชฟมื้อนี้ได้เออเสิร์ฟน้ำไหมเนาะ
โยไม่มีน้ำยานา โคผัดไม้มออิงอิง
เอา เอาน้ำท้าแทนเนาะ
โอ๊ยรถของไก่กระโดดกระดิ
ที่เหลือนะจ๊ะเพ่น
จูมาแต่ก่อนนี้ครบมืออีด้วยด้วยใช่
พี่เลอะนะ
เออ
กะนาง
ที่เรียกว่า
กะนาง
กระถาง เราก็ครบมืออีด้วยด้วยภาษาอะไร
ให้รถ มันตัวใหญ่กว่านี้นะ
เออเยอะกว่านี้
โอ้ใหญ่กว่านี้เสียดีแล้ว
มันอันนั้นเลยมันจะอันไงไงปลา
เอาถ้วยมานะเพื่อน
นี่หม้อซุปหน่อไม้เราก็ได้ทีแล้วพี่น้องเสื้อเกลือเสื้อเป็งโน่แล้วก็น้ำปลาแดกฮอดนะ ได้ทีแล้วแล้วก็ปรุงลงไว้กับมันนะ แล้วจึงปรุงเครื่องเอาผักโบหัวหอมใส่ นี่ นี่ส่วนปลาคอใหญ่เฮาก็สะสอนเพิ่นได้ซอเก็ตเพิ่นเลยหม้อพี่น้องเอ้ย วันนี้เพิ่นก็สิซอยเป็นตอนนะหรือว่าหั่นเป็นตอน เพิ่นสิเฮ็ดเมนู แกงแกงแจ่ว
แกง
แกงน้ำลายแกงเซอร์ผัก ผักซี่พี่น้องเอ้ย
แกงเห็ดฟักซี่เฮ็ดดีๆได้ไม่ออก
ผักซี่ เออแซ่บๆนะ
ล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อน
นี่ เข่งเฮาก็ได้สองรูปแบบ
นี่
เออเป็นทั้งคก
อันนี้ก็ตำก็ได้
เป็นทั้งคกเป็นทั้งเข่งนะ
นี่นี่
ถ้าเป็นคกเฮเลอร์ปีนขึ้นบ่
ปีคืน นี่
เออนี่เป็นเข่งตัวนี้เนาะ
เป็นเค้กแล้วบัดนี้
เฮ็ดเฮ็ดใหม่ด้วยหั่นปีนขึ้นใหม่ คก เข่งโอ้
เก่ง
บ้าบ่ธรรมดา
เอา
วิธีการใช้งานเฮานี่รอบด้านเลยนะ
เอาจัดเลยบัดนี้
สอง อันนี้เนี่ยโอ้โหมันเนี่ยต้องใช้
เออ
วันนี้ว่า
ผาเลย
เออได้ผ้าเลยโห
ซอยปลา
เดี๋ยว หามือเจ้าของซะเว้นนี่
โคกมันเนาะ
เออ แน่โอ้
<laughs> เบาะมือเจ้าของมันถือมือเบาะมือมือมันถือมือเจ้าของแล้ว โอ้ขอใหญ่เนาะ
นี่นะ
ใหญ่ดีเนาะเฮ้ยวันนั้นละเออวันนั้นละแม่น
พอใหญ่นะ
จะเพ่นมักบ่
เฮ้ยวันนั้นละ
มากมาก
เคยนี่
เออจะเพ่นก็มักบ่ขอใหญ่อี จะสอนก็มัก
อันตราย
มีเอ็ดอันนี้เพราะมันมีห้าว
ถือแล้วนะ <laughs> มันพิษในผู้อยู่นี่นะเดี๋ยวนี้ <laughs> มีแต่พิษในผู้ซอยเลย โอ้ตอนใหญ่เลยเนาะ
เออเขา
ตอนหนึ่งอิ่มเลยนะตอนหนึ่งนะ
นี่นะ
โอ้กินแกมโอ้ยหน้า
ยอมกินนะ ก่อน
มันทุกแล้ว
ก่อน แก้ได้ก่อน
หามันได้น้อยเนาะได้ตัวเดียวจี้แก้มน้ำอ้อยหน้าเลยพี่น้องเอ้ย
เอา เดี๋ยวเอาเอาไหมเอาไหม
โอ้ซ้ำกระป๋อมก้าเนาะ
เออ
เอาไหมเอาไหมนี่ไม่ได้
กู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 
อ้าว
อย่างรุนแรง
โอ้ผักได้ไหน
แกงว่าแกงผักโบใส่ผักซี่บ่
แกงชมพู่ชมซี่
เออ ปลาคอใหญ่เข้าไปไว้เชื่อบ่นี่
ปิ้ง
ไปอยู่มอ
อ๋อใหญ่ตะแหงแรกประดาษเลย
เติมปลาดาอีกเหรอ ไม่ได้เอาอย่าปรุงเลย พ่อบอกมากินทางซ้ำนี่
อ๋อ ได้แล้วต้มสมุนึงเนาะมันหลายโพด
หม้อน้อย
อ๋อปลาตัวใหญ่โพด
เซอร์เกอร์
แซ่บแน่นอนบ่ติ
เชฟเป็นโน่กระป๋องนึงแซ่บเลย
อืม โน
ล้นหมดเลย
เชื่อความเดียวเลยบอกไปเลยกัน
เชื่อแล้วหุ่งมาเลย เอาหุ่งมาจากเหมาะคักอะไรประเดะ ฟองง่ายใช่ไหม
มาแต่งเมียเด้
มีคักนะมาแต่งนะ
อ๋อ
ผู้วีมากวีใช่ไหมพี่
สิเอากลับมันเสื้อน้ำได้
ตุกปุก ตอน
อาหารเฮาก็พร้อมพี่น้องเอ้ย
พังไม่เจ้านกปอง
ถือว่าโซนปลาเฮานี่ หม้อฟดนะเพิ่นสิเอาเซอร์เอาปลาลงไปเซอร์
จากโมงเลยเฮ้ย
หลังจากนั้นก็ตามด้วยผักเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเด้อ
เพราะว่าถ้าว่าน้ำมีฟดแล้วเฮาเซอร์ปลาแล้วมันสิคาวนะ
แปดโมงเช้า จะสองนาที
ปลากับปลาข้อใหญ่มื้อนี้นะ ผู้แกงกับผู้งามแกงอีกโอ้คือสิแซ่บมื้อนี้กินอยู่ดงอยู่ป่านะหม้อแกงเฮาหม้อแกงเฮาฟด
เฮ้ยเอาเสื้อรถเอาเสื้อรถ
เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วมื้อนี้นะ
เอาสาวเพชร
เนี่ย
ถ้าเอาสองสามตอน
ป่าเต็งผัด ขาผัดเอาลง
เอาเอาเสื้อ
เอา
นี่ เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาสิเฮ็ดเสื้อเลยนี่เฮ็ด
อืม
นี่โอ้
โอ้คักขนาดเลยบัดนี้
เดี๋ยวบัดนี้
ต้มสมุนึง <laughs> แกงสมุนึงเลย
ข้าราชการนะคดีก็ ยางหอดคุณระดับ ชิบโมง
ยังเอาใส่
เพื่อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
หอดจุดหนึ่งป่าทางน้ำจุดหนึ่งป่าทางบกอ่ะ
โอ้มันชมเนาะ
ส้มบ่มี
โอ้ได้
มะขามมีอะไรอยู่ตู้รถได้
ได้มดแดงเสื้อน้ำจะคักแล้วนี่
ไปเอาเลยไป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 
เออเอามาขามมาเสื้อมาขามมาเสื้อ
ไป
มันสีส้มๆจังหน่อย
เออ
ข้าวจงกินชมไม่ได้
ข้าว อืม
เส้นมะขาม
เอาไข่ดู นี่มะขามนี่เจอนี่ เฮ็ด นี่โอ้
ปึ๊บ
นี่
เสือชมมะขาม
โอเคเลยปิด
ไม่ได้ให้เอาพักลงเลย
อึบ
แป๊บแป๊บแป๊บ
อึบเอา
อืม
ปลาโตโอ้ย
ย่างจะได้หมดเลย
เอามา
ผักชีผักโบ้อะไรเนาะ
แกงผักโบใช่ผักซี
แต่แซ่บละใส่ผักกับหอมกุ้มรส
เฮ็ดดีๆเด้อแม่ออก
โอเคหมดเนาะ
เอาไม่ขล่นบ่
อบอบ อบนั่นนึงหึใช้ขลุ่นนะขึ้นขลุ่นใช่
ขล่นขล่นขล่นแล้วก็โป่งแล้วแหละ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออ
มันก็ยุบแล้วมันฮ้อนมาหาฮ้อน
ยันผักเบยเนาะ
อืม
ปงไปเลย
แป๊บนึง เฮ็ดเอาจุบเจอได้
เอาเอามือจับเอาลงไปเลย
อ่ะโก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 
ตายแบบนี้
เออยุ่งอยู่แล้ว
อ๋อ
คำสิละเนาะ
ไปถึงเลยไปถึงเลย
เอามองนั่นละแถวนั้นละเออ
โอ้
แต่เย็บ
เออ เอาเลยนี่
จับเดี๋ยวอี
บ่เลยตูแล้วหำเลย เอา
จับเลยนะ
เออเอาเอาฉีควัดเอาดอกอ่ะ
เอาได้
มาพี่ ได้ไหม
นี่ครับ เอา
อ่าตัวเปื่อยไหมล่ะ
โอ้โหละ
อืม
แต่แซ่บไหมเนาะ
เต็มกระซ้ำอันเนี้ยเลย
กินเช่นนี้เลยทุกคนนะ นี่เอา
เต็มกระซ้ำเลยเนาะ
ไป
โอ้
โอ้หัวได้เลย
บ่ได้นะก็เบิ่งเดียวบ่ได้นะ
มีได้เลย
เออก็ฉันละหาม
บ่ตอกบ่ใช่ละ
เรียบร้อยทุกคนเลยแกงปลา
เท่าอันนี้ก็
เอาหลายเนาะ
ทุกคนเนี่ย
หาหน่อย
มื้อนี้เฮาพิเศษพิเศษเด้ ฮะสิคิดห้องข้างหลัง
อืมข้าวเก้าครับ
พอเห็นมันง่ายกว่าเอาหัน
เขาก็บ่เฮ้ย
อืม
ที่คือข้าวเฮาไรข้าวเฮากับท่านได้กินข้าวไหม้เด้ยังกินข้าวเก่าอยู่เด้
ข้าวเก้าข้าวเก้ายังหลาย
อย่าง
เฮาเซิงนั่นนี่นะ
อ่าโตมาพี่น้องกินข้าว
เซิง
กินข้าวแรงแซ่บๆพี่น้อง
เพื่อพี่น้องเจ้า
อืมโตพี่น้องแถวนี้เลย แกงปลาคอใหญ่
พอจะอิ่มนะ
เสิร์ฟหม้อ เสิร์ฟผักซี่เสิร์ฟผักโบมาโต สุดยอดเลย
มาเด้อกินแกงซี่ซุปโบ
อาหารดี เออทีมงานเขากัน ถือกับโบ่งทุ่มโบ่งกับสามก้านพี่น้องไง ก็เลยจับก่อนแล้วก็เป็นพระเอกเลยนะเป็นพระเอกเป็นนางเอกเลย
โอ้ เอาก้อนหมูแล้ว
โอ้ยหลายเลยค่ะ
เดี๋ยวก็จับเด้อให้เน็บจะหูพี่
อืม มันก็ มึง
แกงป่าก็สุดยอดแล้ว
พี่น้อง
เนาะ
นี่
โอ้เจ้าก็ได้
ตอนใหญ่ๆแล้วนะ
เข้าท้าแล้วอืม
อืม
ข้าวหลายพูด จนไม่ได้เชิญคลิป
ได้มาชมเนาะแกงเยอะคักนะ
อืม
โอ้โหง่ายเลยเนาะ จุชะโลด
แซ่บ ของแซ่บต้องใช้แบบใหญ่ๆเสื้อต้อนได้บ่นี่
เออโคมใช่นี่โคมเยอะ
ผมกินแล้วมันยังได้ตอนเอ้าบัดนี้บ่ง ของแซ่บของแซ่บ
เสือการหนึ่งนะพอรถ
เนี่ย
คืออะไรเนาะ
นี่บ่
อืมก็จะสอน บ่งบักพิลึกเลย
ยกผึ่งมีเฮอโบ่งค่ะ
โอ้ บ่งน้อยมีอยู่เรามีเอา
บ่อะเพราะบ้านดองกระเน็บขี้แล้สาวสิท่ากระเน็บขี้แล้ค่อยเอาเช่าชูคันค่อยไปเอาโจง
นั่นบ่ หลวงพ่อน้ำแห้งไว้เนาะ อืม
จักเพ้อแล้วน้ำแหงไว้ชิโนเพ่นเต็กงานเอาดู
เดี๋ยวทีมงานก็อิ่มหลายคนแล้วนะ ยังยังสามคนเดี๋ยวนี้นะคอยก็อิ่มแล้วเนาะ
กินอะไรกันมั้ง
เพราะว่าทางเต็กบินย้ายฟอจะบ่ได้
ว้า เนี่ยแซ่บ
โหปะคอใหญ่เขาเฮอผู้ใดเพิ่นเอาก้อนละ
ว้าเนี่ยแซ่บ อืมเครื่องนึงพูดนะ
เครื่องนึงเพ้อ เครื่องนึงจะสอน
แต่ว่าเครื่อง เครื่องใหญ่เฮา
เออ เครื่องจะสอนแก้มมันก็หมดแล้วเนาะบ่
แก้มล้น
ตอนนี้ก็เฮาก็กินข้าวกินน้ำกันอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าอาหารกันกินเฮามื้อนี้ก็โอ้ได้อาหารดีนะ ไปซื้อมาฮอดแล้วก็พอดีมาฮอดแล้วก็ไปซื้อหมองนะพี่น้องเอ้ย ไปซื้อหมองพอดีหาเลาะการมาเลยนะเพราะว่ามันมืดแล้วเฮาไปซื้อหมองมื้อนี้ก็มาฮอดค่ำแล้วนะ ไปซื้อหมองก็โอ้ยังเห็นปลาคอใหญ่ตัวนึงนะ เออถือว่าให้บ่วาดเพิ่นยิงยิงได้ โอ้เพิ่นสิได้ก็บ่ธรรมดาอีปุดพุนปุดผีนะเพราะว่าหน้าเฮาก็มันอ่อนได้พี่น้องเอ้ย มาแล้วก็แกงใส่กับ อ่าแกงใส่ผักซี่นะแกงปลาคอใหญ่ใส่ผักซี่ใส่ผักบัวหัวหอมโอ้แซ่บโนขนาดมื้อนี้นะ เออตอนนี้ค่อยก็กินได้กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิได้หานอนพักผ่อนนะ เออถ้าว่าดุดุได้ก็สิไปหาเลาะการจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ยพอได้อาหารเช้ามื้ออื่นนะ ฉะนั้นคลิปนี้ค่อยก็สิขอฝากไว้เพียงส่ำนี้แล้วพี่น้อง อ่าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะขอบใจหลายๆพี่น้อง แล้วก็ขอบใจผู้ติดตามนะครับส้ม อ่ะฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อ